สหภาพโซเวียตกับสหรัฐอเมริกา เป็นการรบโดยผ่านตัวแทน ซึ่งมหาอำนาจไม่ได้รบกันโดยตรงเข้าใจไหมลูกเข้าใจนะก็คือเช่นเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้รบกัน แล้วก็เวียดนามเหนือเห็นไหมลูกเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เป็นการรบผ่านตัวแทนก็คือชาติมหาอำนาจสองมหาอำนาจจะสนับสนุนอาวุธให้กับระหว่างขั้วที่สนับสนุนฝั่งหนึ่งประชาธิปไตยฝั่งหนึ่งคอมมิวนิสต์ ตอนนี้ก็เกิดสงครามเย็นครั้งที่ 2.0 ใกล้ๆบ้านเราก็คือระหว่างไทยกับกัมพูชาใช่ไหมลูก ตอนนี้ 2.0 ก็คือระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศ จีน อ้าว อเมริกาเป็นฝั่งเสรีประชาธิปไตยจีนเป็นฝั่งของคอมมิวนิสต์ กำลังทำสงครามกันยังไงลูกการสนับสนุนผ่านตัวแทนตอนนี้กัมพูชาโดยนายฮุนเซน ก็ยืมมือจีนใช่ไหมลูก ตอนจีนมาลงทุนแล้วทีนี้ก็หวัง หักหลังจีนไปซบกับอเมริกาเห็นไหมลูกจะไม่ให้ซ้อมรบ มันเหมือนเป็นการชักศึกเข้าบ้าน อีกไม่นานครูว่ามันจะเป็นสงครามยูเครนนี่แหละดูคอมเมนต์ไว้ต่อไปมันจะเป็นเละเป็นหน้ากอง หักหลังจีนนะลูก นี่แหละสงครามเย็น